สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเช็คหรือว่าการวัดสวิตช์นะครับแผงสวิตช์กดของเครื่อง Microwave นะครับ ซึ่งตัวนี้ผมซื้อมา ราคาก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ มันก็มีความเป็นมาเป็นไปอยู่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราถ่ายรูป ก่อนที่จะแกะว่างั้นนะ ก็ติดไว้อย่างนี้นะครับ ให้ถ่ายคลิปวิดีโอนะขณะเปิดสินค้านะ แกะออกมาปุ๊บเขาก็แพ็คดีเลยนะครับนะแพ็คดีเลยนะห่อไว้อย่างดีเลย กันกระแทกอย่างดีเลย เมื่อถอดมาปุ๊บอันนี้ก็มันก็น้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มี ฟองน้ำกันกระแทกตัวกันกระแทกนะครับ ด้านล่างอีกอันหนึ่ง คือ ห่อใช้ได้เลยนะครับดีเลย สำหรับตัวนี้ก็คือเป็นสวิตช์กด Microwave นะครับ รวมค่าส่งนะครับราคาซื้อค่าอะไรรวมค่าส่งนี่สี่หกหกเลขสวยเลยนะครับสี่หกหก สี่ร้อยหกสิบหกบาทนะ ในแอป Shopee นะครับตัวนี้ผมซื้อแอป Shopee เขาก็มีการรับประกันนะครับ หนึ่งเดือนนะครับ อพอเราแกะออกมาก็จะมีลักษณะอันนี้ก็จะเป็นกาวนะครับ เราลอกออกแล้วก็จะติดเข้าไป อันนี้คือเป็นโมเดลที่เราจะใช้นะครับ เอ็ม ดับเบิลยู แปด สาม วาย ดี นะ อ่าคราวนี้ตรงนี้มันจะเป็นคาร์บอนนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้เพื่อนๆถ้ามันเสียมันก็จะขาดตรงนี้นะ เนี่ยแถบเป็นเส้นตรงนี้นะครับตรงนี้นะ โทรศัพท์ผมก็ โฟกัสไม่ค่อยมาเท่าไหร่ <laughs> ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเป็นเส้นคาร์บอนนะครับ ซึ่งตัวนี้เราเวลาเราเช็คเนี่ยวัดมันจะต้องขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเวลาเราวัดมันจะเป็นยังไง ใช้มิเตอร์วัดความต้านทานนะครับ ตั้งไว้ที่อ่านี่แหละความต้านทาน auto เลยหรือเพื่อนๆอยากฟังเสียงก็ดูนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ปรี๊ดนะเพราะว่า มันเป็นคาร์บอนความต้านทานอาจจะสูงนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับเส้นเนี้ยเวลาเราวัด อ่าอย่างเช่นผมจะวัดจุดนี้นะตรงตรงปลายด้านนี้นะครับ เราจะต้องวัดให้มันโดนกับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ มันจะต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ ทุกเส้นนะอ่ะผมวัดตรงจุดที่มันไม่มี เส้นต่ออย่างนี้นะครับตรงนี้เนาะ มันเป็นจุดที่ไม่มีเส้นต่อนะครับ ผมจะวัดตรงนี้ ปลายสองด้านนะครับ มันจะต้องขึ้นหรือล้องนะครับ ขึ้นไหมขึ้นไหม มันจะต้องขึ้นแบบนี้นะครับ มันเป็นคาร์บอนตัวนำนะครับ แล้วมันมีโอกาสที่จะขาดง่าย บางทีเจอฉี่แมลงสาบเจออะไรไปมันกัดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าผมซื้อมาเปลี่ยนตัวไหนนะฮะ อันนี้คือ Microwave นะครับ เรามาดูอาการเสียของ Microwave ตัวนี้ เสียบปุ๊บจะเห็นว่า นาฬิกาตรงนี้ขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นาฬิกาตรงนี้ขึ้นนะ ก็คือบอร์ดมันทำงานแต่ว่า เรากดเนี่ยมันจะไม่มีผลอะไรเลย เรากดสวิตช์หรือกดปุ่มตรงนี้ ปุ่มเลือกเมนูอะไรต่างๆตรงนี้นะครับ มันไม่ตอบสนองอะไรทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ แสดงว่า ตัวบอร์ดเนี่ยทำงานนะครับ ระบบบอร์ดเนี่ยระบบจ่ายไฟที่ไปเลี้ยงบอร์ดรวมถึงตัวบอร์ดเองทำงาน เพียงแต่ว่าเราสั่งงานมันไม่ได้นะครับ ด้านความร้อนเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่ามันร้อนอยู่หรือเปล่านะครับ หรือว่ามันเสียไหม ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมซื้อมาแล้ว ทำไมผมถึงซื้อใช่ไหมครับ เพราะว่าห้องอบในตัว Microwave เนี่ยยังโอเคอยู่นะครับ ก็อย่างน้อยก็ใช้ได้ปีหนึ่งก็คุ้มแล้ว ในกรณีที่ปุ่มกดตรงนี้มันเสียนะครับ ของ Microwave นะ ปุ่มสั่งงานต่างๆเนี่ย ถ้ามันเสียมันมักจะเสียตรงไหนนะครับ ส่วนมากแล้วมันมักจะเสียตรงนี้นะครับ ตรงสายเสียบตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูว่าถ้าเกิด ในกรณีที่ ตัวเสียเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราได้วัด ของดีของใหม่ไปแล้วนะครับ ก็คือตรงขานี่นะครับ ตรงแถบคาร์บอนตรงนี้ เวลาเราวัดเนี่ยนะครับ ผมจะกดเป็นเสียงปี๊ดแล้วกันนะครับ อันนี้ปุ๊บมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่มีเสียงร้องเลยนะ ไม่มีปี๊ดไม่มีแป๊ดเลยนะ ขึ้น โอ แอล หรือ Overload เลยนะครับ ไม่ร้องเลยนะครับ ไม่ร้องเลย ความต้านทานสูงมาก เดี๋ยวถ้าเราวัดความต้านทานนะครับ อันนี้ผมจะวัดความต้านทานไม่ใช่วัดเสียงปี๊ดนะครับ ถ้าวัดความต้านทานมันจะต้องขึ้นเป็นความต้านทาน เราดูว่าความต้านทานที่ขึ้นเท่าไหร่นะ สิบหกกิโล เออ ขึ้นเรื่อยๆนะ ร้อยกว่านะฮะ ร้อยกว่ากิโล มาดูสายที่สาม อ่า ตรงสายที่สามเป็นไง ตัวเลขวิ่งขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลโอห์ม ความต้านทานสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นเหมือนกับเส้นวงจรนะครับ ความต้านทานมันจะต้องต่ำนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเวลาเราวัดเราจะต้องวัดความต้านทาน ตรงตรงที่เราพอจะเห็นแล้วก็สามารถใช้มิเตอร์วัดได้ตรงนี้นะครับ ตรงที่เราพอจะเห็นแล้วก็มองเห็นเส้นวงจรนะครับ มันขาดหรือว่า เรียกว่าขาดเลยแหละนะครับ เพราะว่าความต้านทานขึ้นสองร้อยกว่ากิโล แต่บอกไว้ก่อนนะครับ บอร์ดตัวนี้หลายตังค์อยู่ ในการถอดก็อันนี้มันเป็นกาวนะครับเพื่อนๆมันแกะดึงออกมานะ คือถ้าแผงสวิตช์ตัวนี้เสียมันอาจจะแบบกดได้เป็นบางปุ่มกดได้บ้าง แต่อันนี้กดไม่ได้เลย ก็คือมันเสียตรงนี้นะครับ ตรงข้อต่อตรงนี้หรือ connector สายแพรปลายสายแพรตรงนี้ เราจะใส่ยังไงก็อันนี้คือของใหม่นะครับ เพื่อนๆเวลาใส่ก็ มันก็ใส่ไม่ยากหรอกนะครับก็ เนี่ยมันก็มีช่องให้เราใส่อยู่ แล้วก็ใส่สอดสายแพรนะครับ สอดเข้าไป จากนั้นเพื่อนๆก็ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะใส่ตรงไหนก่อนนะครับ ให้มันให้มัน ติดหรือให้มันตรงด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะครับ ก็จะเก่งนะครับ <laughs> มีทักษะในการเปลี่ยนจอ มือถือนะ นี่นะครับ กาวมันเหนียวเอาเรื่องเลยนะฮะ อันนี้คือ พอติดตรงแล้วก็รีดนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็ใส่ ประกอบบอร์ดนี้กลับคืน ตัวนี้เราก็ใส่นะครับ ก่อนใส่เพื่อนๆให้ดึงตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะ ตัวดำๆเนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกสายแพร ผมไม่วัดแล้วนะ เพราะว่า ในขั้นตอนการตรวจเช็คนั้น วัดแล้ว แล้วก็ซื้อมาก็วัดแล้วนะครับ ใส่แล้วก็ ดันลงไปให้มันตึงมือเลยนะครับ ให้มันชน ให้มันชน ให้มือเรา ดันก็ไปชนจนสุดอะนะครับ แล้วก็ดันตัวล็อกนี้เข้าไปนะ เนี่ยเดี๋ยวมาดูว่า พอเราเปลี่ยนเข้าไปแล้วง่ายไหมครับ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เมื่อ เราเปลี่ยนแผงตรงนี้แล้วมันจะมี มีอะไรเสียเพิ่มอีกไหมนะครับ หรือว่า เปลี่ยนแผงแล้วยังอาการเหมือนเดิมกดอะไรไม่ได้อีกนะครับ น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ก็ <coughs> ถ้าเสียบไฟฟ้าแล้วมันทำงานได้ ตรงนี้กดได้ มันก็ ตัวนี้ก็ผ่าน ผ่านไป จากนั้นก็ไปดูว่ามันร้อนหรือเปล่านะครับ ได้แล้วนะครับ กดได้แล้ว นะ จากที่กดไม่ได้นะครับ นะ เราก็เลือกเมนูได้นะครับ อาจจะต้องมีอะไรต้องแก้ไขหลายจุดอยู่นะครับ เพราะว่าเครื่องเขา เขาน่าจะเก็บไว้นานนะครับ แล้วเพิ่งเอามาซ่อม แล้วก็ พอเจอแผงนี้เข้าไปบอก เอาไปเลยครับ <laughs> ผมก็เลย ลงทุนซื้อตัวนี้มาใส่เพื่อ จะเอาไปไว้ใช้นะครับ ไปไว้ใช้เพราะว่าเป็นโรคเสียดายของนะ มันก็ยังพอใช้ได้ ข้างในมันไม่มีสนิมนะครับ ในห้องอบ ผมก็ไม่ใช้งานหนักนะครับ จะทดสอบดูว่าความร้อนมันใช้งานได้ไหม มีอะไรต้องซ่อมต้องแก้ไขต่อหรือเปล่านะครับ สักหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวเราดูว่ามันจะ work ไหม ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ มันจะมีความอุ่นบ้างไหม อุ่นนะครับ ร้อนเลยนะหนึ่งนาทีนะครับ เย็นอาย อายลอยขึ้นมาเลยนะฮะ หนึ่งนาที แต่ว่ามันมีเสียงดังหน่อยนะครับ ผมจะต้องไปแก้ไขตรงมอเตอร์นะ มอเตอร์ปรับ มอเตอร์หมุนถาดนะครับ ลองอีกสักหนึ่งนาทีนะครับ ผมจะทดสอบดูก่อนนะครับ เสียงดังมากเลย จะต้องไปดูว่ามอเตอร์หมุนถาดมันมีปัญหา ถึงขั้นจะต้องต้องเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ เสียงดังนี้เกิดจากมอเตอร์หมุนถาดหมุนจานนะครับ ใช่ไหม ถ้าเป็นมอเตอร์หมุนจานเวลาที่เราเปิดประตูออก จานมันไม่หมุนมันต้องไม่มีเสียง หรือว่าเป็นที่พัดลมนะ ตัวพัดลมระบายความร้อน เดี๋ยวดูใหม่นะครับ เราดู สตาร์ท แล้วเปิด มันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ต่อเนื่องนะ จะเป็นที่พัดลมนะครับ ไม่ใช่เป็นที่มอเตอร์นะ ไม่ใช่มอเตอร์ตัวนี้ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นที่มอเตอร์ตัวนี้ ดูที ไฟก็เปลี่ยนนะครับ ไฟสองห้อง คือถ้าเราใช้แค่อุ่นแกงอุ่นอาหารนะครับ แล้วก็ ต้มน้ำร้อนอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ มันจะใช้งานได้ทนทานนานมากเลยนะครับ เว้นแต่ว่าเราจะไปอบไก่เป็นตัวเป็นตัว อบเป็ดหรืออบหมูนานนะครับ อันนั้นน่ะ พังเร็วแน่นอนนะครับ มันยังดังอยู่เห็นไหมครับ เวลาเราเปิดนี่ออก ร้อนเลย ไอ้น้ำร้อนนะ เดี๋ยวมาแก้นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ตรงพัดลม